โดยที่รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ลงพื้นที่ไปที่อำเภองาว เพื่อที่ประกอบพิธีบำเพ็ญกุศล สวดอภิธรรมศพสมาชิกอาสารักษาดินแดนที่ถูกคนร้ายแทงจนเสียชีวิตขณะที่ปฏิบัติหน้าที่ครับ นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมด้วยนายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยลงพื้นที่อำเภองาวจังหวัดลำปางร่วมประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลสวดอภิธรรมศพนายหมู่ใหญ่พิสิทธิ์สิทธิชุมเจ้าหน้าที่อาสารักษาดินแดนประจำกองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภองาวซึ่งได้ถูกคนร้ายใช้มีดแทงเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่เมื่อวันที่ 26 ธันวาคมที่ผ่านมา โดยได้รับแจ้งจากชาวบ้านพบบุคคลมีพิรุธลักษณะผิดปกติพูดจาคนเดียวอยู่ที่บริเวณศาลาประชาคมอำเภองาวหลังเก่าด้วยเกรงว่าชายคนดังกล่าวจะก่อเหตุอันเป็นอันตรายแก่คนในพื้นที่นายหมู่ใหญ่พิสิทธิ์จึงได้เข้าไปป้องปรามตักเตือนและสอบถามแต่กลับถูกชายคนดังกล่าวทำร้ายใช้มีดสั้นแทงตรงที่บริเวณหน้าท้องจนล้มลงกองกับพื้นได้รับบาดเจ็บสาหัสก่อนจะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลและเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ส่วนผู้ก่อเหตุทราบชื่อภายหลังคือนายนนท์ปวิทย์ แช่จังอายุ 39 ปี เป็นคนพื้นที่ตำบลดอยลานอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ซึ่งหลังก่อเหตุได้ทำการหลบหนีจี้ชิงยานพาหนะและใช้มีดทำร้ายร่างกายชาวบ้านได้รับบาดเจ็บอีกหลายรายค่ะ ก่อนที่จะถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมได้ในที่สุด
ทั้งนี้นะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้นำเครื่องหมายรักษาดินแดนยิ่งชีพมอบแก่ภรรยาและทายาทของผู้เสียชีวิตเพื่อเป็นเกียรติยศแก่วงตระกูลพร้อมได้มอบเงินช่วยเหลือเบื้องต้นจำนวน 100,000 บาทและบรรจุแต่งตั้งให้ภรรยาผู้ตายเข้ารับราชการเป็นเจ้าหน้าที่อาสารักษาดินแดนประจำกองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภองาวแทนสามีและจะดูแลส่งเสียบุตรธิดาผู้ตายให้ได้เรียนจบการศึกษาสูงสุดตามความสมัครใจ